เลย
รัฐบาลเดินหน้าพัฒนาระบบให้บริการผู้ใช้สิทธิบัตรทอง
ค่ะ
เพิ่มบริการทางเลือกเจ็บป่วยเล็กน้อย สิบหก อาการเนี่ยรับยาที่ร้านยาชุมชนอบอุ่น ซึ่งมีอยู่กว่า ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมเปิดให้บริการเร็วๆนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ โดยที่เราสังเกตได้ง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ให้ดูที่สติกเกอร์ที่ติดตรงหน้าร้านยานะคะ ก็ให้สังเกตค่ะ
อืม
สติกเกอร์ด้านหน้า เขียนว่าร้านยาคุณภาพของฉันค่ะ
ใช่แล้ว เพราะว่าเรื่องนี้คุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลท่านออกมาบอกนะคะว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ค่ะ
ค่ะ
ร่วมกับสภาเภสัชกรรมเพิ่มทางเลือกใหม่ในการดูแลผู้ใช้สิทธิบัตรทอง ให้บริการรับยารักษาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย
ค่ะ
สิบหก อาการนะคะรับยากันได้เลยที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นใกล้บ้าน
ค่ะ ใช
ที่ตอน่นี้เข้าร่วมกว่า ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ อย่างที่น้องต้อมบอกไปค่ะ ท่านสามารถสังเกตสติกเกอร์ด้านหน้าร้านยาคุณภาพของฉัน
ค่ะ
เห็นข้อความนี้อ่ะนี่เลยเข้าร่วมโครงการใครที่มีอาการเล็กๆน้อยๆ
เข้าไปติดต่อขอยาได้
ใช่แต่ตอนนี้นะคะเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าเร็วๆนี้จะมีการเปิดบริการ
ตอนนี้ยังนะคะ
อ่า
แต่ว่าใกล้ละ <laughs>
ใช่นะคะ เป็นบริการทางเลือกนะคะ จะครอบครอบคลุมอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย สิบหก อาการตามมาตรการตามมาตรฐานนะคะการให้บริการเภสัชกรรมปฐมภูมิ
มาตรฐานค่ะ
โดยสภาเภสัชกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการอะไรบ้าง ปวดหัวเวียนหัว
ปวดหัว ค่ะ ปวดข้อเจ็บกล้ามเนื้อไข้
อืม ค่ะ
ไอ เจ็บคอ ปวดท้องนะคะ ท้องเสีย ท้องผูก ถ่ายปัสสาวะขัด ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะเจ็บ
อืม
ตกขาวผิดปกติ อาการทางผิวหนัง ผื่นคัน บาดแผลต่างๆ ความผิดปกติต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับดวงตาก็ได้นะคะแล้วก็ความผิดปกติต่างๆ
อืม
ที่เกิดขึ้นกับหู พร้อมกับติดตามอาการหลังรับยา
อืม
สาม วันด้วยค่ะพี่น้อย
ใช่นะคะ ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้ใช้สิทธิบัตรทองไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ไปรับได้เลย เนื่องจากว่าสปสช.ได้สนับสนุนการจ่ายชดเชยให้ร้านยานะคะทั้งค่าบ่ริการให้คำปรึกษาของเภสัชกรรม
ใช
ค่ายาค่าเวชภัณฑ์ แล้วก็ค่าติดตามอาการและผลการดูแล คือเหมาจ่ายเรียบร้อยแล้ว ต่อครั้งเนี่ย
ใช่
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
นะคะ ส่วนร้านยาชุมชนอบอุ่นที่ร่วมให้บริการก็จะต้องผ่านการอบรมและควบคุมโดยสภาเภสัชกรรม ตอนนี้อย่างที่เราบอกไปว่ามีกว่า
ค่ะ
ห้าร้อย แห่งแล้วนะคะ ขั้นตอนการรับบริการมีสองรูปแบบยังไงบ้างคะน้องต้อม
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือคนไข้สิทธิ์บัตรทองนะคะ ก็ติดต่อไปยังสปสช.ค่ะ
ค่ะ
ผ่านสายด่วน สปสช.หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำการให้บริการที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นใกล้บ้าน หรือว่าเราจะดูรายชื่อของร้านยาใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ของ
ค่ะ
สปสช.นะคะ ที่ดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือจะสังเกตสติกเกอร์ที่ติดหน้าร้านตามที่ได้กล่าวไปแล้วนั่นเองนะคะ
ค่ะนะคะ ยังไงก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ภาครัฐออกมาเพื่อสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามหลังจากผู้ ผู้ป่วยสิทธิบัตรทองมาที่ร้านยาเภสัชกรก็จะคัดกรองก่อนนะคะสิทธิคนไข้ให้คำแนะนำให้ยารักษาตามอาการหรือแนะนำให้ไปหาหมอพบแพทย์นะคะพอรับยาจากร้านยาแล้วเภสัชกรจะติดตามอาการของผู้ป่วยในวันที่สามของการจ่ายยาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าอาการดีขึ้นก็จะสิ้นสุดการดูแล
ค่ะ
กรณีอาการแย่ลงหรือมีการเปลี่ยนแปลงก็จะมีระบบการจัดการเพื่อส่งต่อเข้าสู่การรักษาต่อไปค่ะ